สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในอ่าเช้าของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะ ข้ามโขงสำหรับแนวทางของปู่สามเงาในงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งสองนะคะ พี่น้องเขาวิ่งสองนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะเบิ่งแล้วรวยกับติดตามคือเก่า เอฟ ซี โทรมาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง <laughs> ติดตามปู่สามเงาให้เด้อว่าซั่นพี่น้องเอามื้อนี้ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่สามเงาค่ะแนวทางในเช้านี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะพระอาจารย์
เอาเจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ติดตามเบิ่งแล้วรวยอยู่นะ
ค่ะ
นี่พระอาจารย์ จะมาปล่อยหวยลาว สามหมายเลขนะ
ค่ะ
สองหมายเลขจุดธูปหนึ่งหมายเลขนะ ก็หายไปวันหนึ่งนะหายไป ไม่เข้าก็เลยหยุดไปนะ
ค่ะ
วันก็เบิ่งแล้วรวยโทรมาก็ไม่ค่อยดีก็เลยไม่รับนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ <laughs>
อยู่ในถ้ำด้วยหนาวนะ
ค่ะ
ได้รับใครสักคนเมื่อวานนี้นะวันนี้ก็ปล่อย ปล่อยวันนี้ก็พอก็ไปที่เลขวิ่งเลยนะ
ค่ะ
เลขวิ่งบนล่างเนี่ยนะให้เจ็ด กับห้า
วิ่งบนล่างเจ็ดกับห้าค่ะ
ไปที่สามตัวสองหมายเลขคำนวณ
ค่ะ
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
เลขธูปฝากไปหนึ่งหมายเลขหกศูนย์ห้า
เลขธูปหกศูนย์ห้าค่ะ
ตัดเส้นสองตัวเก้าห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้า
ค่ะ
เจ็ดเก้า
อะไรศูนย์เก้านะคะ
เจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
เน้นไปที่หนึ่งเจ็ด เก้าห้า
ค่ะ
เจ็ด ห้าอ่า ศูนย์ห้านะ เลขทูปนี่แหละนะ เลขทูปมันมาตรงก็คำนวณพอดีศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้ากับหกศูนย์ห้าก็เลยเอาหกศูนย์ห้ามาใส่เลย
อ๋อค่ะ
อืม อาจจะมาศูนย์ห้าก็ได้นะ ไปล่างบนเลยเข้าห้า ตัวนี้เคยถูกนะเคยถูกกลับนะเจ็ดศูนย์ห้านี่เคยถูกกลับ
ค่ะ
วันนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะอาจจะแตกตามตัวก็ได้หรือไม่แตกนะ ขอ เอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามเบิ่งเลยก็ติดตามกันไปเนาะดูกันไป
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ ดูก็ดูกันไปเนาะ ไม่ดูก็ผ่านไปเนาะไม่ต้องคอมเมนต์ว่ากันเสียดสีกันเนาะ ครับดูก็ดูไปไม่ดูก็ผ่านไปเนาะ
ค่ะ
จะได้ทำจิตใจกันให้สบายๆนะเพลินๆดูเพลินๆจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ผ่านไปไม่ต้องไปว่าไม่ต้องเสียดสีอะไรกันนะ ดูกันดีๆ
ค่ะ
คนไทยเหมือนกันนะไม่ชอบก็ผ่านไป ชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านชอบก็ซื้อนะก็แค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปว่าไปเสียดสีอะไรกันนะดูกันไปไม่ชอบก็ผ่านไปชอบก็ซื้อไปก็แค่นั้นนะ มันมาจากไหนแล้วก็ไม่ต้องไปวิจารณ์เข้ามาให้ดูมันก็ดีแล้วนะไม่ต้องไปวิจารณ์เอาคนโน้นมาคนโน้นมาคนนี้มา
<chuckles>
ไอ้คนวิจารณ์มันก็ไม่รู้จริงว่าเข้ามาจริงหรือไม่จริงนะ
อ่า ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปเช็คสีกัน ดูก็ดูไม่ดูก็แล้วไปนะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวก็พรุ่งนี้หรือปรืนก็อาจจะปล่อยเลขไทยไปนะรอผีกระบอกอีกสักสองวันใจเย็นๆนะ
อืมเขาส่งข่าวมาบ้างหรือยังคะอาจารย์
ก็โทรมาทุกวันเนี่ยแต่ให้เลขคนอื่นมาพระอาจารย์ไม่เอาลงล็อกเนี่ยนะให้เลขคนอื่นมานี่เลขไอ้เขาไปเอามา
ค่ะ
รอผีกระบอกอย่างเดียวผีผีกระบอกเขาให้มาลงแล้วก็รอผีกระบอก
ค่ะ
เขานัดว่าวัน วันวันพระแปดค่ำนี่แหละนะ
ค่ะ
แค่ของเรามันได้มาแล้วของเรามันมีแต่เลขบนนะ
ค่ะ
ก็ว่าจะจะจะจุดธูป ดอกนึงก็จุดแล้วแหละจุดที่ตอตะเคียนแล้วมันก็ได้ตรงกันแต่ก็ตอนนี้ยังไม่บอกนะ
ค่ะ
ยังไม่บอกแต่ก็บอกที่ไอ้พวกพวกที่อยู่ข้างนอกนอกที่โดยกันเนี่ยว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วนะ
อืมค่ะพระอาจารย์
วันนี้มันไปออกสัญจรกำแพงเพชรนะ
ค่ะ
โรงโรงแรมชากังลาวกำแพงเพชรนะ
อืมค่ะพระอาจารย์
วันนี้เขาส่งข่าวมาที่เห็นเขาออกข่าวกันนะ
ค่ะ
ชากังลาวกำแพงเพชรอยู่ติดริมแม่น้ำปิงนะสวยงามมาก
อืม
ตอนทำงานอยู่แถวนั้นผ่านบ่อยชากังลาว
ค่ะ
โรงแรมขนาดใหญ่นะ
ค่ะพระอาจารย์
วันนี้ก็มีแค่นี้นะ
<chuckles> พระอาจารย์
เจ็ดกับห้าจ้ะ
ไม่ค่อยสบายหรือเปล่าเสียงทำไมเป็นแบบนั้นคะ
มันมันอากาศมันเย็นจัดไง
อ๋อ
มันเย็นจัดก็เลยมันจะทำท่าจะไข้หวัดไงมันเป็นหวัดนะ
ค่ะ
ถ้าก็เลย ซัดแพ้อากาศไปสองสามเม็ดอืม แสบคอเจ็บคอนะจะโทรหาเบิ่งแล้วรวยสองครั้งก็เอ๊ะทำไมหายไปไหนวะ
ค่ะ
อืม
<laughs> บางเรื่องยังไม่เปิดโทรศัพท์ค่ะ
แล้วก็ ลุงสุบินก็โทรมาจากข้างบ้านโยมตีนะโอ้ยเห็นเบิ่งแล้วรวยมานี่นะนะหลังวันพระไปแล้วดีกว่านะเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ได้เลยค่ะพระอาจารย์คะ
ปล่อยทีเดียวแล้วอาจจะมี จะปล่อยเลขธูปไปก็เลขคำนวณพระอาจารย์สองเบอร์
ค่ะ
ถ้าผีก็บอกยังไม่มาก็ยังไม่ปล่อยหรืออาจจะมาก็ปล่อย ปล่อยวันสุดท้ายเลยก็ได้นะ
ค่ะ
ตรงกับใครก็ตรงไม่ตรงก็แล้วไป
ค่ะ
ปล่อยเลขเราไปก่อนปล่อยเลขเราไปสองหมายเลข
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไป แล้วหวยเรามันไม่ไม่เลขเรารัฐบาลไทยมันไม่มีเลขล่างนะมันมีมันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไปหานะแต่มันก็ไม่รู้ว่าจะออกแล้วมันก็เสี่ยงกันไปเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
ซื้อซื้อดำดินไม่มีใครไปรู้วันตายไม่มีใครรู้พรุ่งนี้ ยังไงนะรู้พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึงมันเป็นอนาคตไง
ค่ะ
รู้แต่วันนี้ก็อาทำอาทำนี้เนาะก็ให้
ค่ะ
ใครที่ติดตามพระอาจารย์และอยากให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นะเปิดดวงเปิดโชคลาภให้ก็ โทรมาได้นะโทรมาได้ยังทำให้ทุกคนนะก็โทรมากันมาเรื่อยๆก็ ก็บอกก็ดีขึ้นเยอะเลยพระอาจารย์ก็ทำให้มันดีมันก็ดีแล้วนะทำให้มันถูกต้องตาม ที่พระพุทธเจ้าสอนมาเนาะอริยสัจสี่นี่ก็ทำตามพุทธเจ้าสอนมามันก็ ชีวิตก็จะดีขึ้นนะไม่ตกต่ำแล้วก็ทำตามพระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิปทาสั่งสอนเรามาแล้วก็เอา
ค่ะ
วิชาท่านมาไป ใช้ แล้วก็มาบอก ญาติโยม เอฟ ซี ที่อยากจะทำ พระอาจารย์ก็ตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือทุกคน ให้มีกินมีใช้มีความสุขกัน ทุกคนนะถ้าทุกคนที่ไม่ทำหรือไม่อะไรไม่สนใจก็ ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องว่าอะไรกันเนาะไม่ต้องตำหนิติติงกัน
ค่ะ
ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะไม่ชอบก็ผ่านไปชอบก็ดูกันไปหรืออยากทำก็
ค่ะ
โทรติดต่อผ่านเบิ่งแล้วรวยมาได้จะหาพระอาจารย์โดยตรงได้ พระอาจารย์ก็ทำให้ฟรีๆนะเพียงแต่บอกไปทำไม่ฟรีนะไม่ฟรี
ค่ะ
ต้องไปหาซื้อปลาซื้ออะไรต่ออะไรนะไม่ฟรี
ค่ะ
แต่ใครที่มีกำลังทรัพย์ที่จะทำ ก็สามารถที่จะทำได้เพื่อชีวิตตัวเองมันจะได้เจริญรุ่งเรืองงอกงามขึ้นมา หรือใครไม่สนใจทำก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่กัน
ค่ะ
ขอแค่นี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะทางช่องเบิ่งแล้วรวย ก็ติดตามกันไปนะกดไลค์กดแชร์นะก็ขอให้ทาง ทุก เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะที่มีกิจการงานเป็นของตัวเองหรือมีงานทำเนี่ยนะกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลยเบิ่งแล้วรวยก็ให้มีความสุขทางครอบครัว นะกิจการช่อง
ค่ะ
YouTube เจริญรุ่งเรืองเลยสาธุ
สา
อายุวัณโณสุขังพลังเลย
ขอขอบคุณพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางอ่าข้ามโค้งนะคะแรงนี้ค่ะพี่น้องคะวิ่งบนล่างนะคะเจ็ดกับห้าค่ะพี่น้องคะวิ่งบนล่างเจ็ดกับห้านะคะจับคู่ค่ะเจ็ดเก้าห้า เจ็ดศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์ห้า เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะคะอ่าเน้นๆไปที่เก้าห้าศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ดค่ะเลขถูกหกศูนย์ห้าเด้อค่ะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงาในงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งสองนะคะพี่น้องเขาวิ่งสองค่ะ เอามื้อนี้นะคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาข้ามโค้งมือแรงค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาค่ะแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด อ่าฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอคซิไดขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ